โอเค สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ครูเก่งงายนะวันนี้ผมก็จะมา นำเสนอวิธีการนำรายชื่อเด็กเข้าสู่โปรแกรม smss นะฮะก็ไม่น่ายากนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม โอเคฮะอันดับแรกครับไปที่บริหารวิชาการนะครับแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานนักเรียนนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ นำเข้าข้อมูลนักเรียนจาก text file นะครับเดี๋ยวจะอัปโหลดจากตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคำอธิบายตรงนี้นะครับทำไม่ยากเลยถ้าทำตามเนาะแต่ถ้าใครขี้เกียจอ่านก็ดูคลิปผมเนี่ยนะง่ายๆนะฮะ ไปที่นี่นะครับขั้นตอนที่1นะฮะคู่มือแล้วก็ตัวอย่างไฟล์ Excel นะฮะเราก็โหลดลงมานะครับผม โหลดลงมาเลยนะฮะจากนั้นเราก็ ย้ายนะฮะเจ้าไฟล์ตัวนี้นะฮะไปใส่ไว้ใน โฟลเดอร์ของเรานะเช่นนะฮะ โฟลเดอร์ของ smss นะฮะแบบนี้เพื่อที่เราจะได้เอามาแก้ไขนะฮะ โอเคฮะได้มาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ student มานะฮะ เปิดใช้งานการแก้ไขเลยนะครับนี่ฮะ ก็จะมีรูปแบบให้ดูตัวอย่างนะครับ เลขประจำตัวนักเรียน บัตรประชาชน เลขที่คำนำหน้าชื่อ นะชื่อนามสกุล รหัสเพศ 1 คือผู้ชาย 2 คือผู้หญิงนะฮะ รหัสชั้นนะครับ ก็ดูจากตรงนี้เลยนะครับ ตั้งค่าระบบแล้วก็ชั้นเรียนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม อนุบาล 2 รหัส 2 อนุบาล 3 รหัส 3ไล่มาเช่นม.3 ก็คือรหัส 12 นะครับ โอเคฮะ นี่ฮะจากนั้นนะครับห้องก็ใส่ห้อง 1 ห้อง 2 ไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยใส่กันเลยนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเซฟไฟล์ฮะโดยการไปที่ไฟล์ นะครับบันทึกเป็น นะครับ แล้วเราก็เรียกดูนะฮะจุดที่เราจะเซฟนะเช่นตัวนี้ใส่ไว้ในโฟลเดอร์นะนี่จะเห็นไฟล์ต้นฉบับนะครับจากตรงนี้ นะฮะ เราก็เปลี่ยนนะครับเป็น นี่ฮะ text นะครับวงเล็บ tab delimited นี่นะฮะจากนั้นเราก็กด save นะครับบันทึกนะครับผมนี่ครับผมเราก็จะได้ student ตัวนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวานะครับเลือก open with นะฮะ นี่ฮะ notepad นะครับ จากนั้นเราก็เซฟใหม่อีกทีนึงครับ เช่นไฟล์นะครับ save as นะครับอยู่ที่นี่นะแล้วเราก็ต่อท้ายสักหน่อยฮะว่า up นะฮะ อันนี้เราจะอัพขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ครับเปลี่ยน encoding นะครับเป็น UTF-8 นะฮะ-8 ตรงนี้นะครับปึ๊บจากนั้นก็กด save ครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะฮะ นี่คือไฟล์ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับที่มีอัพนะฮะเราจะอัพขึ้นไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ไปที่นำเข้าไฟล์ text นะครับ เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ของเราเมื่อกี้นะครับ อยู่ในนี้นะฮะนี่ฮะตัวอัพนะฮะ มากด Open จากนั้นกดตกลงโอเคครับ จากนั้น เด็กนักเรียนเราก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ฮะเราก็เช็คหน่อยว่าถูกต้องไหมครับ นี่ชื่อนะฮะปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะ เป็นไงฮะไม่ได้ยากเนาะถ้าใครจะแก้ไขก็แก้ไขตรงนี้ครับ แก้ไขนะแล้วก็เพิ่มรูปได้นะครับตรงนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนเนาะโอเคฮะแต่ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะฮะ นี่ฮะถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เราเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย